สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับสนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์นะครับผมก็พามาดูนะครับคันนี้ก็จะเป็นหกล้อนะครับขนาดกลางนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ อี สาม เอ็น นะครับผมก็ตัวหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าตัวนี้นะครับถ้าเป็นสี่เมตรสามสิบนะครับก็จะเป็นหกเกียร์เดินหน้านะครับก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นไซส์สามเมตรก็จะเป็นห้าเกียร์เดินหน้านะครับแต่ผมพาดูรอบคันนะครับ นะครับชุดไฟหน้าก็เหมือนเดิมเลยครับเป็นตัวใหม่นะครับเป็น แอล อี ดี Tech นะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟ หรี่แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานยูโรสามนะครับตัวนี้นะครับผม ล้อและยางนะครับก็จะเป็นเบอร์นะครับ นี่ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับก็เป็นกระทะสิบหกนิ้วนะครับแล้วก็เป็นยางเรเดียนแบบมียางในนะครับผมตัวนี้นะครับผมภายในหัวเก๋งนะครับผมก็จะเป็นเบาะ ครับนั่งได้สามคนนะครับผมแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับเก๊ใส่ของด้านบนนะครับผม วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับมีจุดชาร์จ สมาร์ทโฟนนะครับตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับผม กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้กระจกไฟฟ้าแล้วก็ระบบ อ่าล็อกเป็น central lock นะครับผมอ่า ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับผม รอบคันคันนี้ก็จะเป็นกระบะเหล็กนะครับจากอู่ สาม เอ็ม นะครับเป็นกระบะเหล็กแผงข้างเปิดไม่ได้นะครับเปิดได้เฉพาะด้านท้ายนะครับ ชุดไฟก็จะเป็นชุด แอล อี ดี นะครับผมไฟท้าย แอล อี ดี แล้วก็เป็นกันมอไซค์ มาตรฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม อันนี้ด้านข้างก็เช่นกันนะครับผม ถังน้ำมันรถไซส์นี้นะครับสี่เมตรสามสิบก็จะเป็นถังน้ำมันขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะครับตัวนี้ นะครับถ้าเป็นตัวสี่เอ่อตัวสามเมตรจะเป็นเจ็ดสิบห้าลิตรนะครับ แบบ สาม เอ็ม หัวเก๋งก็ติดตั้งหมวกนะครับเป็นสปอยเลอร์หลังคานะครับผม อ่าเดี๋ยวผม ไขกุญแจพาดูนะครับ นะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่งคนขับนะครับ หกเกียร์เดินหน้านะครับผม พวงมาลัยก็จะมีแอร์แบ็กด้วยนะครับตัวนี้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับผม โอ้ เก๊ใส่ของนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับความสว่างนี่ นะครับผม ตัว L นะครับถ้าเป็นตัว L ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น เอฟ อาร์ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับผมโดยประมาณนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าสนใจสอบถามข้อมูลโทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า สี่ สาม ศูนย์ ห้านะครับผมมี Facebook YouTube TikTok ใช้ชื่อเดียวกันเลยนะครับว่าสนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ